เรามันโง่พอไปคิดไปปรุงไปแต่งต่อ แค่ไม่คิดไม่ปรุงไปแต่งต่อก็จบหมดเลยทุกเรื่องทุกราว คิดก็ให้รู้ว่าคิด หวังว่าคงเข้าใจ เพราะว่ามันเล่นงานอาตมามา ก่อนที่จะมาปฏิบัติธรรม เพราะไม่ทราบไงว่าเป็นนายเวรเล่นงาน นะและก็เหล่ามารทั้งหลาย และก็ตัวจิตนะตัวจิตของอาตมานี่มันพูดคุยกับอาตมามาตั้งนานแล้ว อาตมายังไม่รู้เรื่องเลย ว่ามันเป็นตัวจิต เราอยู่เฉยๆอยู่ธรรมดาเนี่ยแหละมันก็พูดคุยกับเรานี่แหละ แล้วเราว่าใครมาพูดคุย พูดให้ใครฟังเขาบ้าว่างั้น แล้วทีนี้ไม่กล้าพูดแล้วไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นหมอ นะ ที่เรียนหนังสือมาด้วยกัน เขาบอกว่า มีอยู่ว่างั้น หนึ่งในล้านว่างั้น คนที่เป็นลักษณะอย่างนี้แหละ เขาก็ยกตัวอย่างนั้นที่ประเทศออสเตรเลียชื่อนั่น ที่อเมริกาชื่อนั่นที่เป็นว่างั้น มันก็ไม่ตรงจุด แต่ก็ ดีกว่าคนอื่นที่ไม่ว่าเราบ้า ไอ้เราก็ยังมาเพี้ยนว่าเอ๊ะเราบ้าจริงๆหรือเปล่าก็ยังคิดอยู่นะ <coughs> มันไม่ได้พูดคุยเฉยๆนี่ กุญแจรถของเราแล้วจะ ขับรถไปแล้วอย่างเงี้ยจะออกไปธุระ เอาใส่ในกระเป๋าอย่างเงี้ย มันก็พูดคุยกับเราบอกไม่ต้องไปหรอกเราว่าจะไป เถียงกับมันนะ เราจะไปเพราะว่าเราจะไปมันก็ ใช้เหมือนเราบิด สีข้างของเด็กเมื่อก่อนลูกๆนั่นแหละ <laughs> บิดเล่นบิดมันก็บิดบิดบิด เราก็เจ็บ ใครมาบิดมองหาใครก็ไม่เห็นใหม่ๆเป็นอย่างนั้นเลย นะ เราก็ฝืนออกไปพอไปถึงรถแล้วก็ล้วงกระเป๋าล้วงหากุญแจรถไม่มี ไม่รู้มันหายไปไหนไม่มี กลับกระเป๋าออกทั้งสองข้างเลยปิ้นออกมาทั้งสองข้างก็ไม่เห็นมี โอ้ไม่ไปดีกว่าเว้ยก็มานอนนอนไปนอนมามือล้วงอ้าวมาอยู่ตรงนี้นี่เอง อะไรอย่างนั้นมันเอาไปซ่อนนะ นี่แหละพูดให้ใครฟังใครก็ไม่เชื่อนะ <coughs> เพราะมันเหลือเชื่อมันเกินจริงทุกอย่างนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วแต่มันเป็นความจริงทั้งนั้นเลย ถ้าอาตมานั่งอยู่ตอนนั้นเป็นฆราวาสยังไม่ได้ปฏิบัตินะอาตมาดูดบุหรี่ดูดหนักด้วยนะ อาตมาดูดบุหรี่ มันทำเป็นลมพัดมันจะมาร้อนมันทำเป็นลมพัด อ้อมไปอ้อมมาในร่างกายของอาตมาเนี่ย อ้อมไปอ้อมมามันว่าคุยนี่เห็นไหมล่ะ เขาทำได้นะ ลมสามารถทำให้เย็นๆได้เลย เขาบอกไม่เชื่อหรอกลมมันพัด ว่าอย่างนี้นะ ลมมันพัดมาเอง มันก็บอกลองดูดบุหรี่ดูดิ แล้วก็เอาบุหรี่มาดูด เอาบุหรี่ดูด ก็ พ่นควันออกมามันก็ไม่ไปไหนมันก็อยู่นิ่งๆของมันแต่ลมก็มันก็อ้อมไปอ้อมมาอยู่ในเนี่ยทำให้เราเย็นสบาย เห็นไหมล่ะว่างั้น ตัวนี้ได้หลอกหลอนอาตมาสารพัดอย่างเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะตัวจิตตัวนี้ มันมีอานุภาพด้วยเนี่ยอาตมาไม่รู้ อาตมาก็คิดว่าเอ๊ะใครเนี่ยมากลั่นแกล้งอาตมา เข้าห้องน้ำมันก็เห็นหมดรู้หมดเลยว่าเราทำอะไรอยู่มันพูดคุยกับเราตลอดเลย เห็นไหมล่ะอันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้ มันบอกอธิบายหมดเราจับตรงไหนยังไงมันรู้หมดว่าเอ๊ะใครเนาะ อาตมาก็ ดูในห้องน้ำ ก็ไม่มีกล้องอะไรก็ไม่มี มันบอกไม่เห็นหรอกว่างั้นอาตมาก็คิดดูเอ๊ะมันคงมากับจานดาวเทียม ประยุกต์นั้นมีจานดาวเทียมเนาะ ที่ดูทีวี คงจะเป็นจานดาวเทียมนะ ฉลาดขึ้นมาแล้วว่าไง อาตมากับมันมากับจานดาวเทียมหรือจานดาวเทียมออก เอาหรือจานดาวเทียมออกมาอีกก็ว่า ใครแล้วมาทำเราอย่างนี้ หรือว่าเราไปโรงพยาบาล เขาแอบเอาอะไรมาฝังในตัวเราหรือเปล่าทำไมรู้หมดหรือรู้รายละเอียดหมดเลย ดีดีเริ่มรู้เริ่มฉลาดมาอีกแล้วมันว่าอย่างนี้นะ มันก็สำรวจหมดเลยนะในร่างกายนี้นะ สำรวจหมดก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ไม่เห็นแผลใหม่ๆก็ไม่มี ใครจะเอามาแอบ คิดมาคิดไปหลายวันนะ <coughs> เป็นเดือนนู่นนะ <coughs> ก็คิดว่าเอ๊ะเขาคงจะทดลองเราหรือว่ามนุษย์ต่างดาวเอ๊ะทำได้อย่างนี้ต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วว่ามันก็ว่าอีกเริ่มฉลาดขึ้นมาอีกแล้วว่างั้น มันต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวจนมันจะต้องเผลอมันเรานอนหลับตอนกลางคืนมันคงเข้ามาแอบทำอะไรเราสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ว่าเริ่มฉลาดขึ้นมาแล้ว เอาเราว่าต่อดิเอาว่าอย่างนี้นะมันก็พูดคุยกับเราอยู่ <coughs> มันคงจะมาทดลอง ทีนี้ก็คิดไปคิดมาเอ๊ะเราก็ไม่ใช่บุคคลสำคัญอะไรทำไมมันแอบดูเราแล้วก็ทดลองในตัวร่างกายของเราอีก <coughs> ทีนี้ก็มีเสียงอยู่ข้างบนห่างจากบ้านประมาณกุฏิที่โยมแม่สันนพดลนอนอยู่นั่น ได้ยินเสียงพูดออกมาเลย เพิ่งรู้หรือยังไงเขาทดลองตั้งนานแล้วคนรอบบริเวณนี้เขารู้หมดแล้วว่างั้น เดี๋ยวก็เสียงคนนู้นพูดเดี๋ยวก็เสียงคนนี้พูดนะพูดไกลๆ เสียงของใครกับคนรอบข้างรอบบ้านเราทักทายกันแทบทุกวันเราได้ยินเสียงเขาทุกวี่ทุกวัน เราจำเสียงเขาได้ อันนี้ก็พูดอย่างอันนี้ก็พูดอย่างเขาทดลองหมดแหละเขาให้เงียบไว้ว่า เอาใหญ่ได้ทีนี้ เอ๊ะทำไมไม่บอกเรา แล้วทีนี้เราก็มานั่งคิดคนตรงกันข้ามนี้เราก็ดีกับเขาว่างั้น เคยเรียนหนังสือมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเราไม่เคยทะเลาะกับเขาเลย รอบบริเวณบ้านของเรานี่ ข้าวปลาอาหารมีอะไรที่มันอร่อยอร่อยหรือว่าทางเหนือเขาเรียกว่าทำลาบอะไรพวกนี้นะ ก็เอาไปแบ่งกันกินอยู่ นี่ไม่น่าทำกับเราเลย คิดไปคิดมานี่จะไปทะเลาะกับเขาหมดเลยที่นี่เพราะเสียงของเขาไง บางทีก็เราอยู่ในบ้านอยู่เฉยๆมันมาพูดใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆ หน้าต่างนะด่าเราเสร็จแล้วก็กลับเข้าบ้านแล้วก็ได้ยินปิดประตูที่บ้านอีกนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ จิตดวงนี้นะ สารพัดอย่างที่มันทำอาตมา อาตมาก็ว่าเอ๊ะเขาคงจะเอากล้องหรืออะไรแอบซ่อนไว้ บนเพดานบ้านแน่นอน อาตมาก็มุดขึ้นบนเพดานนี่นะมุดขึ้นบนเพดาน มันร้อนเนาะ เหงื่อท่วมตัวหมด นะอาตมาก็เอาพัดลมนะเอาพัดลมไปด้วยนะ ต่อสายพ่วงเอาไฟไปส่องสว่างทั้งข้างบนอีกนะทั้งไฟฉายนะไปส่องดูอีก เปิดไฟเอาหลอดนีออนขึ้นไปเปิดอีกเปิดพัดลมอีก ทีนี้บนเพดานมันหลายปีอะเนาะ มีแต่ฝุ่นคุ้งหมดเลยเปิดพัดลมอะ ลงหมดจากพัดลมมามันร้อนเนาะลงมาแล้วเหงื่อก็ท่วมตัว แล้วก็ฝุ่นมันก็จับตามตัวของอาตมาอาตมาก็มาเข้าในห้องน้ำก็มาดูกระจกส่องกระจกดู เห็นตัวเองเนาะถูกไอ้นี่นะฝุ่นมันเกาะดูไม่ได้เลย นี่แหละอาตมาโดนติดจิตของอาตมาเนี่ยเล่นงานมานะ มันอยากจะสอนอาตมาอยากจะบอกว่ามันอยู่ในนี่นะมันอยู่ติดตามอาตมามาตั้งนานแล้วนะนี่ มีอยู่นั่นครั้งหนึ่งนะอาตมา ตั้งแต่เช้าเลยนะ อาตมา ดื่มสุราเมรัยนะแต่เช้าเลยเพราะอาตมากุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละไม่มีใครที่สามารถให้คำอธิบายกับอาตมาได้นะ คู่ชีวิตอาตมาก็ไม่รู้จะพูดยังไง แต่จะปลอบใจอาตมานั่นแหละอาตมาก็นั่งเอาสุราเมรัย จนมาถึงตอนเย็น ถึงตอนกลางวันมันมีทั้งน้ำแข็งมีทั้งน้ำมีทั้งโซดามีทั้งอาหาร ทีนี้อยากจะเข้าไประบายไปถ่ายมูดในห้องน้ำ ถ่ายไม่ออก เจ็บมันเจ็บนะ ถ่ายไม่ออกก็กลับเข้ามา มันนั่งกินต่ออีก ทีนี้เข้าห้องน้ำอีกมันไม่ไหวแล้วไปนั่งแล้วมันจะแตกท้องมันจะแตกนะ มันไม่ยอมออก มันจะแตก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 พอมันจะแตกแล้วเนี่ย มันนึกถึง โยมพ่อโยมแม่นะ บอกว่าพ่อคุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะ พุ่งออกไปเลยนะ พุ่งออกไปแล้วปุ๊บ มันบอก พอแล้วมันก็หยุดให้เราอีกนะ <laughs> ไม่หมด มันออกไปแค่ส่วนเดียวหยุด มันก็หยุดเลยว้าอะไรวะสั่งได้ ไอ้เราเป็นเจ้าของมันจะสั่งมันออกมันไม่ยอมออก แล้วก็ทีนี้มันก็สอนเราอีกอย่าลืมคุณพ่ออย่าลืมคุณแม่นะเอาปล่อยเฮ้ยกันแล้ว ปล่อย ปล่อยเลยนะต้องขอขมานะมันปล่อยเข้าไปแล้ว มันไม่ยอมลงข้างใน เราจะเอาบุตรเอามาให้มันลงข้างในมันบอกไม่ต้องปล่อยเดี๋ยวจะไม่ออกเราก็กลัวมันจะไม่ออกน้ำก็พุ่งเต็มในห้องน้ำ เต็มไปหมดเลยนะเพราะมันทั้งวันอ่ะมันไม่ออกไม่ได้ระบาย ทั้งวันเลย เราจะเช็ดบอกไม่ต้องเช็ด ว่างั้น เดี๋ยวจะมีคนมาเช็ดว่าใครก็เราอยู่คนเดียวเนาะ <coughs> เราจะก้มลงบอกเอาอีกแล้วบอกไม่เชื่ออีกแล้วนี่ ทีนี้ บิดข้างเราอีกโอ้ยม้วนลงเลยทีนี้ไม่เช็ดก็ไม่เช็ดออกไป ได้สักประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงจะมาเข้าไปดูในห้อง หมดเกลี้ยงหมดเลยไม่มีอะไรสักอย่างนะไม่มีน้ำไม่มีอะไรหลงเหลือและก็ไม่มีกลิ่นเหม็นอีกนะ ไม่มีกลิ่นเลย ทีนี้ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่ง มันก็ทำซ้ำอย่างนี้แหละทีนี้อาตมาไม่เกี่ยวแล้วไม่สนแล้ว ขับรถไปโรงพยาบาลเลยทีนี้ไปตอนเย็น ไปถึงก็ประมาณสักทุ่มนะหมอไปสวนออกให้2 ขวดใหญ่ๆแล้วนะเอาออกให้ ทีนี้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วอาตมาไม่กล้ากลับบ้าน กลัวจะเจ็บอีก ก็นอนในรถเนี่ยในโรงพยาบาลเลยนอนในรถเลยนะ เดี๋ยวถ้ามันเป็นอีกเราก็จะเข้าโรงพยาบาลอีก <laughs> ไปดูดิ นี่มันกลั่นแกล้งเราถึงขนาดนี้ อาตมาไม่รู้ตัวเลยนะว่ามันเป็นอะไรนะ ยิ่งคุยให้เขาฟังเขาก็ยิ่งว่าอาตมาอีกว่าเป็นไปไม่ได้ กุเรื่องขึ้นมาเอง นี่แหละจิตเนี่ยที่อาตมาพูดให้ฟังนี่ก็คืออยากให้เราได้รับทราบไว้ว่าจิตของคนมันมีอานุภาพนะ ตัวของอาตมาเองก็ไม่ทราบล่วงหน้าว่ามันมีอานุภาพ พอมาปฏิบัติได้ถึงรู้นะ ถึงรู้ว่ามันมีอานุภาพ บางวันตอนที่เป็นโยมเป็นฆราวาสอยู่นั่นน่ะเราเพื่อน นัดเพื่อนไว้ว่าเราจะออกไปนะ9 โมงเช้าอย่างเงี้ย9 โมงเนี่ยจะออกไปหาเพื่อน เราจะออกไปแล้วบอกไม่ต้องไป ก็จับไป มันก็ตบ ข้างไอ้ประตูด้านหลังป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 ัง อาตมาคิดเอ๊ะมันใช่มันไหม เดินออกไปเอาแรงโง่อีกแล้วมันว่าอย่างนี้นะ ทีนี้มาจับบีบที่กระปุกอาตมาปวดลงเลยทีนี้ ปวดลงเลยมันเจ็บโอ้ยนี่มันเจ็บมันลงเลย อาตมากลัวว่ามันเป็นแก่ มันจับอะไรฟาด ที่ประตู อาตมาก็เปิดไปอีกนะไม่เชื่อมันมัน เอาอาตมาม้วนลงอาตมาก็ไปก็ไม่เห็นมีอะไร ไม่ต้องไปเชื่อไหมบอกไม่ต้องไปลองดูฟังมาดิ นิ่งอยู่สักพักหนึ่งประมาณ5 นาทีเดี๋ยวเพื่อนขับรถลงมาหาบ้านแล้ว เนี่ยเป็นอย่างนี้มันจะรู้ล่วงหน้าหมดนะ โอ้อีกหลายอย่างนะเนี่ยที่มันเล่นงานอาตมาประมาณ3 ปี โดยประมาณที่อาตมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะ คิดดูเลยไม่บ้าก็ดีแล้วนะ จนอาตมาเข้ามาบวชนะคือมาศึกษาทำคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วพวกนี้ก็ เริ่มสงบลงที่มันกลั่นแกล้งมันเริ่มสงบลง พอได้มารู้มาเห็นธรรม ตั้งแต่ขั้นต้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันเหมือนเรียบร้อยขึ้นมาตัวที่เล่นงานเรานะ มันเหมือนเรียบร้อยขึ้นมาเลยเมื่อก่อน เหมือนเป็นคนที่ ชาวไร่ชาวนาว่างั้นเนี่ยนุ่งแต่งเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มคำพูดคำจาที่มันพูดกับเรานะ ทีนี้พอเราไปรู้ไปเห็นนะเหมือนมันแต่งสูทมาอย่างดีเลยพูดเพราะขึ้นมาเลยนะเป็นอย่างนั้นเลยนะไอ้ตัวนี้นะไม่ใช่ธรรมดา แต่อานุภาพก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม นะ มาจนถึงปัจจุบันนี้แหละมันยิ่งทวีคูณขึ้น มันไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นเลยนะเพราะอาตมาไม่ได้ไปเรียนรู้อะไรมาสักอย่างเลยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าหากเราปฏิบัติมาแล้วหลายภพหลายชาติแล้ว ชาตินี้มันฝืนมันไม่ได้เข้ามาบวช เพราะมันอยากจะให้อาตมาบวชตั้งแต่อาตมาเป็นเด็กแล้วอาตมาทบทวนดูหมดแล้ว อาตมาทะเลาะกับทางบ้านทะเลาะกับทางโยมพ่อโยมแม่เลยซ้ำไป ถ้าไม่ให้อาตมาไปอยู่วัดเนี่ยอาตมาจะไม่เข้าโรงเรียนแล้วอาตมาว่างั้น เพราะอาตมาเห็นเด็กวัดนะ ภาษากลางเรียกอย่างนั้นทางเหนือเรียกว่าเป็นขโยม หิ้วปิ่นโตแล้วก็สะพายย่าม แล้วก็มีอาหารอยู่ในย่ามนะเห็นแล้วมันเท่นะ อยากได้อย่างนั้น <laughs> อยากเป็นอย่างนั้นนะ มันมีความถ้าเราเป็นอย่างนั้นให้จะดี โยมพ่อก็ไม่ให้ไป โยมพ่อว่า เขามีแต่คนไม่มีกินที่ไปบวชไปอยู่ที่นั่นว่างั้นนะ อาตมาว่าไม่เกี่ยวกันเลยแต่อาตมาคิดอย่างนี้เลยเราทั้งที่เป็นเด็กนะไม่ยอมไปโรงเรียนเลยทีนี้ หนีไปอยู่กับครูที่อาตมาเคย ที่อาตมานับถือท่านตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่เลย ไปอยู่กับท่านได้เป็นอาทิตย์นึง ไม่ยอมไปโรงเรียน ครูก็ชวนไปโรงเรียนอาตมาก็ไม่ไปไปอยู่บ้านครูนั่นแหละ จน โยมพ่อโยมแม่ไม่รู้จะทำยังไงก็อนุญาตไปวัดแต่ไม่ให้บวช ไม่ให้ไปเป็นเด็กวัด แต่ให้ไปอาตมาก็ไปอยู่กับพระเนี่ย พระท่านนอนบนเตียงอาตมาก็นอนใต้เตียง พระทำอะไรอาตมาก็ช่วยเหลือพระอยู่ในวัดในหมู่บ้านนั่น นี่แหละอาตมาเนี่ยมันจะให้อาตมาบวชตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว พออาตมามาถึงจุดหนึ่งแล้วอาตมาก็ได้เข้ามาบวชจริงๆทั้งๆที่อาตมาก็ไม่เคยคิดเลยว่าอาตมาจะเข้ามาบวชได้ นะเพราะว่าอาตมาไม่มีเลยนะพอโตขึ้นมาแล้วไม่มีเลยที่จะเข้ามาบวชมันไม่มีมันหายไปหมดเลย จนมาถูกที่ตัวจิตเนี่ยมันเล่นงานนั่นแหละ นะพอมันเล่นงานแล้วอาตมามาบวชแล้วทีนี้มันก็ พูดเพราะกับอาตมามานะ <coughs> เนี่ยจิตคนเรามันมีอานุภาพนะเหมือนกันหมดนะ มีอานุภาพ นะ แล้วก็ เปล่งประกายอยู่ตลอดทุกเวลาใสสะอาดบริสุทธิ์ เพียงแต่ว่าพวกเราถูกตัว เนี่ยแหละตัวความคิดปรุงแต่งเนี่ยกับตัวอารมณ์เนี่ยเขาครอบไว้เท่านั้นเอง ถ้าหากเรารู้เท่าทันตัวพวกนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะครอบเราได้หรอก เพราะว่าที่อาตมามาเห็นธรรมครั้งแรกนั้น อาตมาก็ยังเป็นฆราวาสอยู่เลย นะพอเห็นธรรมแล้วนี่มันกระเทือนไปหมดเลยในสามแดนโลกธาตุนี้ เราเทวดานะเขาก็ มาแสดงความยินดี อยู่บนท้องฟ้าเต็มไปหมดเลยแต่มาแหงนมองดูนี้แทบมันจะไม่เชื่อตาตนเอง น้ำมาล้างหน้า ตกท้ายทอย หรือว่าตนเองเพี้ยนทำไมมองเห็นเป็นเทวดาเต็มไปหมดเลยบนท้องฟ้า ดิดสีตีเป่าคล้องสวรรค์กองสวรรค์ นะดนตรีสวรรค์ดังกระหึ่มไปหมด และก็มีเทพธิดา รำอวยพรนะ สองนาง รำอวยพรแล้วก็โปรยข้าวตอกดอกไม้ เนี่ยพอมารู้เอาที่หลังนะว่า ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นญาติของเราทั้งนั้นเลยเขามาแสดงความยินดี เพราะเขาเห็นพลังของเราออกไปแล้วนะทะลุออกไปหมดทุกชั้นทุกชั้น ในสวรรค์เขาก็พากันลงมานะมาแสดงให้อาตมาฟังมาให้อาตมาดู อยู่1 คืนกับ2 วัน นะเห็นตลอดเลยตัวใหญ่ๆเลยนะไปหมดเลยตั้งแต่ จะโดดขอบทางนี้มาถึงขอบทางนี้ ขอบทางตะวันออกจะโดดขอบทางตะวันตกเห็นหมดเลย ได้2 วันกับ1 คืน นะแล้วก็เราชาวทิพย์ที่เป็นญาติทั้งเปรต นะทั้งยักษ์ทั้งพญานาคก็พากันมา พากันมาอุทิศบุญให้เขานี่เป็น 2-3 เดือนนะเขามานะไม่ใช่ธรรมดานะ ถ้าเราอุทิศบุญได้ถูกต้องแล้วเนี่ยนะ เขาก็เปลี่ยนร่างได้เหมือนกันนะ จากเป็นเปรตเป็นผีเนี่ยที่เราเรียกกันนะเราอุทิศบุญเขาก็ เปลี่ยนเป็นเทวดาให้เราเห็นในขณะนั้นทันทีเลยนะ พอ เราอุทิศบุญแล้วบางตัวก็เปลี่ยนร่างป๊บก็ พุ่งขึ้นบนอากาศเหมือนซุปเปอร์แมนเลยพิ้วขึ้นไปเลยบางตัวก็หายไปเลย บางตัวก็วกกลับลงมาก็มากราบขอบคุณเราอีก นับไม่ได้เลยนะมากมายเหลือเกินที่เข้ามาเนี่ย 2-3 เดือนนี้ยังไม่หมดนะ นั่นแหละเราญาติทิพย์ของเรานะเขารู้ข่าวว่า เราเนี่ยนะได้บรรลุธรรมได้เห็นธรรมครั้งแรกขั้นต้นไปแล้วว่างั้นแต่เขาก็มากัน เพราะเขาอยากจะได้กินกับเรานะ นี่นะอาตมาถึงคอยบอกพวกเรานะเราได้ร่างกายที่มันเป็นคนแล้วเนี่ยนะ ขอให้ใส่ใจในการปฏิบัติยิ่งเป็นพระภิกษุ ที่พูดเมื่อวานเนี่ยนะให้ใส่ใจในการปฏิบัติไว้ให้มากๆเนี่ยจะได้เป็นที่พึ่ง นะที่พึ่งพิงไม่ใช่ที่พึ่งเฉพาะมนุษย์อย่างเดียวนะ ญาติพี่น้องที่เป็นมนุษย์เป็นคนเนี่ยยังมีน้อยกว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะมากมายเหลือเกินเพราะแต่ละภพแต่ละชาตินะ เราไม่ใช่มีน้อยๆเนี่ย ชาตินี้เรามีญาติพี่น้องแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ชาติหนึ่งชาติหนึ่งมันมีกี่ชาติหลายร้อยหลายล้านชาตินะญาติพี่น้องเต็มไปหมดเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะ นี่แหละเขาก็อยากจะมากินกับเรา ถ้าหากเราทำไม่ถูกในศาสนาที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เขาก็ไม่ได้อะไร เนี่ยอย่างกับเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารน่ะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าวิปัสสีที่ผ่านมาแล้วถึง91กัป กับหนึ่งก็โลกหนึ่งใบคิดดูให้ดีโลกนี้แตกไปแล้ว91ใบ คิดดู เพิ่งมาได้เมื่อ 2,500 กว่าปีนี้เอง เนี่ยญาติของพระเจ้าพิมพิสารที่เป็นเปรตนะ เขาหิวโหยอยู่ตลอดเลยคิดดูให้ดี91กัปไม่ได้กินอะไรเลย เพราะกรรมของเขานั่นแหละ เขาถึงอยากจะมากินกับพระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละ พระเจ้าพิมพิสารวันแรกก็ อุทิศบุญ ลืมอุทิศบุญ มีแต่ ฟัง คำของพระพุทธเจ้าที่เทศให้ฟัง นะแล้วก็ได้แต่ คิดว่าเสียงของพระพุทธเจ้าไพเราะเหลือเกินอย่างนี้นะ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมได้ดีเหลือเกินแต่ลืมขณะถวายทานก็ลืมอุทิศบุญให้เปรตที่เป็นญาติ ตอนกลางคืนเปรตที่เป็นญาติที่เขามารอแล้วนะ เขาก็ ร้องโหยหวนนะ จนพระเจ้าพิมพิสารตกใจ กลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อราชบัลลังก์ของพระองค์ พระองค์ก็ให้อามาตย์เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ว่าจะเป็นอันตรายต่อราชบัลลังก์หรือไม่อย่างนี้นะ พระพุทธเจ้าก็บอกไม่มีอะไรไม่ได้เป็นอันตรายต่อราชบัลลังก์ของ พระองค์เลย นะเพียงแต่ว่าเมื่อวานที่ถวายทานพระองค์ลืมอุทิศบุญให้กับเปรตที่เป็นญาติเนี่ย ก็เลยนิมนต์พระพุทธเจ้าอีกวันหนึ่ง ก็ทีนี้ก็อุทิศบุญทันทีบุญนี้ให้ถึงแก่เปรตที่เป็นญาติข้า ถวายน้ำนะถวายน้ำเพราะว่าบุญนี้ให้ถึงเปรตที่เป็นญาติข้าก็กลายเป็น สระ นะสระน้ำที่น้ำใสสะอาดมีดอกประทุมดารดาษ เต็มไปหมดเลยเราเปรตทั้งหลายก็กระโดดลงไป ดื่มกินกันในน้ำนั้น ถวายข้าวยาคูก็ได้ขนาดนั้นเลยเพราะพระพุทธเจ้าใช้อานุภาพของพระองค์ให้พระเจ้าพิมพิสารได้เห็น เราเปรตทั้งหลายเนี่ยเป็นอย่างนั้น ถวายผ้าก็บอกบุญนี้ ให้ถึงแก่เปรตที่เป็นญาติข้าเนี่ยอาตมาถึงมาคอยบอกพวกเราไงมีบันทึกไว้หมดนะ อาตมาไม่ได้พูดเอาเองนะที่ว่าบุญนี้ให้ถึงแก่คนนั้นบุญนี้ให้ถึงแก่คนนี้ ไม่ได้พูดเอาเองพวกเราไปพูดยาวยืดเยื้อเขาไม่ได้หรอก ได้ก็ได้น้อยเต็มทีเพราะไม่ได้ทำตามที่พระศาสดาสอนไว้อันมีบันทึกไว้หมดในพระไตรปิฎก นั่นแหละ จนถวายข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้กับพระภิกษุแล้วเขาก็ได้ไปหมดเลยบางตัวบางองค์ก็เปลี่ยนภพภูมิใหม่กันไป นี่มันเป็นอย่างนั้นอาตมาถึงพาพวกเราทำในสิ่งที่มันถูกต้องถึงแม้จะขัดจากที่อื่นอาตมาก็ยอมนะ มีที่อื่นๆก็ว่าอาตมาเนี่ยทำผิดจาก ที่อื่นๆอาตมาก็ยอมรับนะว่าทำผิดจากที่อื่นๆแต่อาตมาไม่ขอทำผิดจากคำสอนพระพุทธเจ้า เนี่ยมีหลายอย่างนะที่ทำผิดจากที่อื่นๆอาตมาทำถูกต้องตามพระไตรปิฎกหมดทุกอย่าง นะ ว่าการทำบุญนี่ต้องทำบ่อยๆ มากน้อยแล้วแต่กำลังของตน นะบางท่านก็ทำบุญมากมายแต่ทำบุญไปแล้วนี้ก็ ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละอย่างนี้นะตัดความรำคาญบ้าง นะบางท่านก็ ใส่ใจในการทำบุญอยู่แต่ไม่ได้ทำด้วยตนเองฝากให้ผู้อื่นทำ อันนี้ก็ได้บุญน้อย แต่ถ้าหากผู้ใดที่ทำบุญแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีวัตถุแค่นิดเดียวแต่ด้วย จิตที่เลื่อมใสจริงๆศรัทธาจริงๆ เนี่ยนะในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะ อันนั้นได้บุญมากมากกว่าคนทำเงินทำบุญเป็นล้านด้วยซ้ำไปเราแค่น้ำขวดหนึ่งเนี่ยนะ การทำบุญไม่จำเป็นเลย แต่ถ้าบวกกันสองอย่างก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเนี่ยมันก็มีไว้กล่าวไว้อยู่นะ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าแนะนำให้ทำบุญมากๆเกินกำลังของตนเพราะอาตมาคอยบอกอยู่สม่ำเสมอว่าการทำบุญเนี่ย นะควรทำบ่อยๆมากน้อยแล้วแต่กำลังของตน นะอย่าไปบิดคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไปบอกแนะนำญาติโยมว่าให้ทำบุญบ่อยๆทำบุญมากๆนี่ไม่ใช่อย่างนั้น ทำบุญบ่อยๆมากน้อยแล้วแต่กำลังของตน ในพวกเราถ้าทำตามคำสอนพระศาสดาแล้วนะ อะไรอะไรก็ดีหมด นะเพราะว่าพระองค์เป็นผู้ไปเห็นมาแล้วเนี่ย เห็นธรรมะเห็นธรรมชาติหมดแล้วเนี่ย นะ ว่าทำแบบนี้จะได้ผลแบบนี้ ทำแบบนี้ผลจะได้แบบนี้พระองค์บอกไว้หมดเนี่ยอย่างเช่นที่พูดคุยให้ฟังเมื่อ 2-3 วันก่อนนั่นแหละที่บอกว่า พระองค์ไปเห็น นรกไปเห็นสวรรค์ไปเห็นอะไรมาชัดเจนหมดคือเห็นธรรมะไปเห็นธรรมชาติเหล่านี้แหละ นะ <coughs> พระองค์ไปเห็นมาหมดแล้วว่าถ้าหากรักษาศีลห้าไว้ให้ดีเนี่ยเราจะพ้นนรก เนี่ย แต่ถ้าหากเราไม่รักษาศีลห้าไว้ให้ดีเราก็มีนรกเนี่ย พระองค์ไปเห็นมาเนี่ยพระองค์ไม่ได้เป็นผู้ตั้งกฎกติกาตัวนี้มาที่ไหนล่ะ เพราะพระองค์ไปเห็นธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น นั่นแหละ แล้วก็พระองค์ก็สอนให้เรามาปฏิบัติธรรม ก็เพราะว่าเวลาเรามาปฏิบัติธรรมเห็นการเกิดการดับแล้วนะคือเป็นพระอริยะขึ้นไปแล้วนะเราปิดกั้นอบายเลยปิดจริงๆเลยถ้าเห็นการเกิดการดับแล้วเนี่ย นะนรกเปรตเดรัจฉานอสุรกายเนี่ยเราไม่ได้ไปแล้ว พระองค์ไปเห็นมาเป็นอย่างนั้นเพราะตัวของพระองค์เองไปปฏิบัติแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ไปเห็นผู้ที่ล่วงลับไปเป็นอย่างนั้นจริงๆก็มาบอกกันอย่างนั้นน่ะพระองค์ไปเห็นชัดเจนหมด นะไปเห็นธรรมชาติที่ถ้าหากพวกเราเห็นจริงๆแล้วนี่เอามาอธิบายนี่มันจะยากเพราะปัญญาของพวกเราไม่มีเสมอกับพระองค์ พระองค์ไปเห็นธรรมชาติแล้วที่มันยากอยู่เนี่ยเอามาบอกพวกเรา แต่พระองค์ทำให้สิ่งที่ไปเห็นแบบยากไปเห็นแบบลักษณะมันยาก พระองค์เอามาอธิบายให้เราได้เข้าใจง่าย เนี่ยพวกเราก็ไม่พยายามที่จะ <coughs> ทำตามพระองค์แต่ไปทำตามนักบวชหรือว่าผู้ที่ ไม่ใช่นักบวชที่อ้างตนเองมารู้คำสอนพระพุทธเจ้า มันไม่ได้เกิดประโยชน์เนี่ยก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ทำอะไรที่มันตรงกับคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าตรงกับคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยตัวเราก็เกิดประโยชน์ขึ้นมามันจะรู้ในตัวของตัวเองดีที่สุดเลย นะเราชาวทิพย์ญาติทิพย์ของเราเขาก็ได้รับประโยชน์ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะแล้วก็การปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย นะพวกเราก็เหมือนกันขอให้ใส่ใจเท่านั้นเอง นะถ้าใส่ใจแล้วอะไรอะไรก็ผ่านไปด้วยดีหมดนะ อยู่ที่การใส่ใจมันก็เหมือนเราประกอบอาชีพนั่นแหละถ้าเราไม่ใส่ใจไม่ขยันเราก็ไม่ก้าวหน้าอาชีพของเราก็ไม่ก้าวหน้า นะแล้วก็เราก็ไม่ ไม่เจริญนะมันมีแต่ถดถอยลงไปถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจนะ คนที่เป็นข้าราชการก็เหมือนกันไปวันหนึ่งขาด3 วันนี้เขาก็ไม่จ้างแล้วเขาก็ไล่ออกแล้ว นะเปิดร้านก็เหมือนกันทำธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกัน เปิด2 วันหยุด5 วันก็ไม่มีใครเข้าแล้วใครก็ไม่อยากมา มันก็เหมือนกันเนี่ยพวกเราปฏิบัติก็เหมือนกันใส่ใจทุกวี่ทุกวัน นะใส่ใจในการปฏิบัติ ทั้งนี้ต้องความคิดเกิดให้รู้อารมณ์เกิดให้รู้นี่สำคัญที่สุดตัวนี้แหละรู้แล้วเดี๋ยวมันจะไปเห็นเอง ถ้าเห็นแล้วคราวนี้ก็ถือว่าเห็นธรรมบรรลุธรรมเนี่ยมันยากตรงไหนล่ะเรากวาดอยู่ถนนจางกวาดลานวัดอยู่กวาดไปกวาดมาความคิดเกิดก็รู้นะ อารมณ์เกิดขึ้นมาก็รู้ก็เท่านั้นเองเนี่ยอย่าไปคิดต่อรู้เฉยๆ นะ รู้แล้วก็ ไม่ต้องคิดต่อเดี๋ยวมันจะดับหายไปเองเนี่ย มันไม่ได้ยากเลยนะเพราะเราไม่เคยปฏิบัติแบบนี้มาก่อนเท่านั้นเอง ถ้าหากเราเคยปฏิบัติมาก่อนๆแล้วนี่มันก็เห็นตั้งแต่ก่อนๆมาแล้ว หรือไม่งั้นก็ปฏิบัติในสิ่งที่มันถูกต้องเราก็เห็นมาตั้งนานแล้ว นะ ที่ยังไม่เห็นกันเพราะว่าเราปฏิบัติยังไม่ถูกต้องตามคำสอนของพระศาสดาเท่านั้นเอง ถ้าเรามาใส่ใจในตนเองแล้วตัวไหนเข้ามาหาเราเราจะรู้นี่พอคิดเกิดขึ้นเราก็รู้นี่ รู้เรารู้อยู่เฉยๆอย่าไปคิดต่อ ก็เท่านั้นเอง เขามันความอารมณ์ตัวไหนเข้ามาก็รู้มันก็ดับหายไป เราไม่ไปคิดต่อเนี่ยสำคัญตรงที่เราไปคิดต่อนี่แหละถ้าคิดต่อแล้วมันก็จะมาอยู่ที่ตัวเรา ทนเอาอดเอา นะเวลามันเข้ามาแล้วนี่มันจะ โผล่ออกไปแล้วเนี่ยเราไม่เอาออกไป เก็บงำไว้ ไปอย่างนั้นนะ ฝืนเอาในระยะใหม่ๆแรกๆนี่ให้ฝืนเอาหน่อยแต่นานไปจะไม่ฝืนแล้วอย่างนี้ไม่ฝืนแล้วเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาธรรมดา ใหม่ๆนี่จดจ่ออยู่กับมันหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองพอนานไปแล้วจะทำอย่างนี้ไม่ได้แล้ว นะมันจะเป็นเปลี่ยนไปอีกคนละแบบกันเอาละนะขอแค่นี้เลยเริ่มมึนแล้วเนี่ยพยายามพูดแล้วมันมึนมึนมึน คิดว่ามันค่อยยังชั่วแล้วนะวันนี้นะ เอาละนะขอแค่นี้ก่อนนะ
สาธุ